สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาของเราค่ะ เกษตรกรชาวไร่ชาวนานะคะ อันนี้พามาชม พ่อชาวไร่ชาวนาของเรานะคะ
ครับ
เกี่ยวข้าวมาทางกล้องเลยค่ะพ่อนี่พอเกี่ยวเสร็จเขาก็จะมัดอย่างนี้เลยนะคะแบบทำง่ายๆเลยจ้ะทุกคน ทำง่ายๆเลยค่ะ ข้าวก็สวยด้วย เพราะว่ามันเป็นแปลงเล็กๆเราไม่ใช้รถไถเอ้ยไม่ใช้รถเกี่ยวใช่ไหมลุง
จ้ะ
เราไม่ใช้รถเกี่ยวใช่ไหมคะ นี่เราก็ตากไป
แค่2 ไร่แค่นั้น
ทำเสร็จ 2 ไร่นี่มันไม่ต้องไปจ้างรถหรอกเราเกี่ยวได้
<laughs> เกี่ยวได้
เก่งอยู่แล้วนี่ค่ะลุงเขาเก่งอยู่แล้วค่ะทุกคนเนี่ย ดูสิคะแล้วก็วิธีทำด้วยค่ะวิธีมัดด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน เนี่ยลุงเขาก็พอเกี่ยวเต็มกำมือแล้วเขาก็จะมีอ้าวทำง่ายๆเอง วิธีทำ
<laughs>
โอ้โห แล้วก็วางอย่างนี้เหรอ
บางคนเขาจะวางไอ้นั่นวางเกี่ยววางแล้วก็มัดไง เขาเรียกมัดหมู
เอ้ยอยากทำจังเลย
แต่ก่
อยากลองเกี่ยวดูจังเลยค่ะ
อนจ้างอ่ะพวกวัดหลวงพ่อโสธรน่ะมาเกี่ยว
เหรอคะ
นะเขามัดหมู
มัดแบบไหนลองมัดดูอีกทีสิคะ
เขาวางแล้วเขาก็เชือกปัก
อย่างนี้มัดอย่างนี้เหรอคะมาหนูขอเกี่ยวหน่อยค่ะ
ข้าวปัก
โอ้โหคมน่าดูนะคะเนี่ย
ระวังมือนะ
เดี๋ยวหนู วันนี้จะลองเกี่ยวดูนะคะเดี๋ยวขยับไปนิดนึง นี่ นี่ค่ะชีวิตชาวนาอีกคนนึงเอ้ยชีวิตชาวนาค่ะเราต้องเกี่ยวข้าวนะคะทุกคนนี่ อุ้ยเฮ้ย
ระวังมือ
ระวังมือด้วยค่ะคมดีจังเลยฮะ โอ้โห
เราไม่คมถึงใช้ไม่ได้
โอ้โหดูสิคะเพื่อนๆ <laughs> ดูสิคะ ดูสินี่นะคะสวยงามมากเลยจ้ะทุกคน ข้าว2 ไร่ใช่ไหมลุง
2 ไร่
2 ไร่นะคะสวยงามมากแล้วก็ เกี่ยวไว้นะคะเดี๋ยวช่วยลุงเขาทำเขาก็จะมัดประมาณนี้มัดหนูมัดไม่เป็นเลยค่ะเนี่ย มัดยังไงเนี่ยแต่พวกหนูจะทำอย่างนี้นะลุง พวกหนูจะทำอย่างนี้นะ
นี่ นี่
เนี่ยหนูทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเงี้ย
บางคนก็ถ้าเป็นบางพื้นใช่ใช่เบื้อ
มันไม่ใหญ่ แต่ว่า
ไม่พื้นที่เขาก็ใช้ตอกนะ
ใช้ตอก
บางคนใช้ตอก
แถวที่บ้านหนูเขาจะใช้ตอกค่ะนี่อันนี้ของลุงอันนี้ของฉันเองจ้ะเนี่ย <laughs> เล็กๆเนี่ยเขาก็จะวางอย่างนี้วางไว้ตั้งไว้อย่างนี้นะคะทุกคน นี่เรากำเล็กๆนี่ค่ะก็วางตากแห้งนะคะ ตากแห้งก็อยู่ประมาณ3 วันค่ะทุกคน3 วันนะคะ
แดดดีๆก็สอง
ตาเอาของมานี่หน่อยมาจับอันนี้ให้หน่อย
อ๋อมาสองคน
มาถ่ายทำให้หน่อย
มาสองคนเลยอ่ะ
คนคนหนึ่งขับรถค่ะมาค่ะนี่นะคะ บรรยากาศดียังไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะไปจับกล้องเลยว่า
ยัง วันนี้ยังค่อยชั่วนะโอ้โหเมื่อวานแป๊ดเลย
วันนี้เรามาชมธรรมชาตินะคะจับกล้องมาเรื่อยๆค่ะพ่อดูนะคะแพนมาเลยค่ะนี่ธรรมชาติค่อยๆนะคะ ธรรมชาติสวยงามมาก วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาของเรานะคะ มีพื้นที่หลายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้เขาจะทำเป็นปลูกสวนเกษตรมีหลายอย่างนะคะแพนไปทางโน้นจ้ะพ่อ ทางโน้นก็จะเป็นกล้วย มีผักพืชผลไม้อยู่ในสวนมีหลายอย่างค่ะ ทุกคนเป็นสวนผสมมีข้าว แล้วก็มีกล้วยสวนผสมจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพามาชมธรรมชาติ สวยงาม วิถีชีวิต <coughs> วิถีชีวิตชาวนาของเราค่ะ แล้วก็ข้าวสวยๆจ้าแพนไปทางนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า